เมนูนี้สวยสะดุดตารสชาติกลมกล่อมถูกใจ ผัดหมี่สีชมพู เมนูมงคลที่กินง่ายได้ทั้งอร่อยและเฮงในจานเดียว งบน้อยอร่อยพุงสวัสดีครับ วันนี้จะชวนท่านผู้ชมมาทำเมนูผัดหมี่ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ
หมี่ชมพู
หรือผัดหมี่ซอสแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันครับ
หมี่ขาว
เส้นหมี่วันนี้เราใช้เส้นหมี่อบแห้งของไวๆนะครับ เราใช้ประมาณ 100 กรัม ก่อนจะนำเส้นหมี่ไปผัดนะครับเราก็นำเส้นหมี่ไปแช่น้ำให้เขามีความนิ่มก่อน ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีนะครับ จากนั้นก็นำมาพักให้เขาสะเด็ดน้ำนะครับ
เต้าหู้ขาว
ใช้ 1 ก้อน
ไข่
จะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะครับ ใช้ 2 ฟอง
ถั่วงอก
ใช้ 1 ถ้วยนะครับ
ต้นหอม
ก็ใช้ 1 ถ้วยประมาณ 5 ต้น
น้ำมะขามเปียก
ใช้ 2 ช้อนโต๊ะครับ
ซอสแดง
ใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะครับเผื่อท่านผู้ชมอยากทำซอสเองนะครับ ซอสแดงก็จะมีซอสมะเขือเทศ 3 ช้อนโต๊ะ ซอสพริก 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมก็ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยก็ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า จากนั้นก็ผสมคลุกเคล้าให้ทั่วถึงกันนะครับ เราก็จะได้ซอสแดง แต่วันนี้เพื่อความสะดวกซื้อสำเร็จนะครับ
ซีอิ๊วขาว
ใช้ 1 ช้อนโต๊ะครับ
น้ำตาลมะพร้าว
2 ช้อนโต๊ะ
เต้าเจี้ยว
2 ช้อนโต๊ะ
หอมแดง
เราสับให้ละเอียดนะครับ วันนี้ใช้ 5 หัว
กระเทียม
ก็ใช้ 3 กลีบนะครับ อันนี้ก็สับเหมือนกัน อันดับแรกเดี๋ยวเราไปทอดไข่กันก่อนครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็เปิดเตาตั้งกระทะ เติมน้ำมันเล็กน้อย สำหรับทอดไข่นะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็จะเติมไข่ลงไป ไข่เราจะทำเป็นแผ่นบางๆนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับไข่ห่อ
ไข่อ่อน
ไฟใช้ไฟ อ่อนๆนะครับ ไฟเบาที่สุดเพราะว่าถ้าไฟแรงมากแล้วไข่ก็จะไหม้ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ แป๊บเดียว ไข่ก็สุกแล้ว จากนั้นก็ม้วนเลยครับ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปเราก็จะ นำไข่เป็นหั่นเป็นชิ้น บางๆเล็กๆนะครับ หลังจากที่เราทอดไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะทอดเต้าหู้ต่อเลย นำเต้าหู้มาทอด ให้เขาเป็นสีเหลือง ให้เป็นสีเหลืองแล้วก็กรอบเลยนะครับ เต้าหู้เราจะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ก็ให้เป็นชิ้นพอดีนะครับ ไฟนี้ใช้ไฟกลางๆนะครับสำหรับทอดเต้าหู้ เต้าหู้ก็เริ่มจะเซตตัวเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณสัก 80% แล้ว เต้าหู้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะตัก พักให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อน ก็เหลืองพอประมาณครับ ขั้นตอนที่3นะครับ เราก็จะทำการผัดเครื่อง โดยการนำกระเทียมนะครับ ลงไปผัดก่อน ไฟใช้ไฟขนาดกลางนะครับ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วตามด้วยหอมแดง ที่สับละเอียดนะครับ ลงไปผัดผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับ
ให้หอมใส่
พอกระเทียมแล้วก็หอมแดงเริ่มหอม ตามด้วย
ผักกระเจียว
น้ำเต้าเจี้ยว นำลงไปผัด คลุกเคล้าด้วยกันเลยครับตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว พอน้ำตาลละลายก็ตามด้วย
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำมะขามเปียกครับจะได้ความเปรี้ยวแบบ
นี่มัน
กลมกล่อม สำคัญเลยคือซอสแดง เพื่อเพิ่มสีสันให้กับผัดหมี่ในวันนี้นะครับ ถ้าน้ำซอสเข้มเกินไปนะครับแล้วก็เติมน้ำเปล่าสักนิดนึง ชิมดูก่อนนะครับว่าได้รสชาติตามที่ เราต้องการไหม ก็อยู่ที่ความชอบนะครับของแต่ละคน ผ่าน แล้วก็เติมซอสแดงอีกสัก1ช้อนโต๊ะ เพื่อเส้นหมี่จะได้มีสีสันที่สดใส ไฮไลท์สำคัญมาแล้วครับหลังจากที่ผัดเครื่องเข้ากันตอนนี้เราก็เติมเส้น หมี่ เข้ามาคลุกกับซอสแล้วครับ ใช้เวลาผัดไม่นานนะครับ เราก็จะผัดให้เส้นคลุกเคล้าผสมให้เข้ากับเครื่องนะครับหลังจากที่คลุกเคล้าได้ดีแล้วแล้วก็เติมเต้าหู้และที่เราทอดแล้วพักไว้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยถั่วงอกครับ ตามความชอบเลยครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าอีกทีนึง เติมด้วยต้นหอม นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไข่ที่เราทอดไว้ตอนแรกนะครับ ตอนนี้เราก็จะหั่น สลับตกแต่งหน้าตาของเมนูวันนี้นะครับให้สวยงามแล้วก็น่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ไข่พอหั่นเสร็จนะครับ เราก็จะนำโรยหน้า ของผัดหมี่สีชมพู ก็คลุกเคล้าอีกรอบนึงครับ ตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ กับเมนูวันนี้ ท่านผู้ชมก็ลองทำตามได้นะครับ ผัดหมี่สีชมพู รสชาติกลมกล่อม หอมซอสเข้มข้น เป็นเมนูง่ายๆนะครับ แต่เป็นเมนูมงคลที่อร่อยด้วย ก่อนลานะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่กับเมนูใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ